สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 7 มกราคม 2566 นะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นวันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ที่ 7 มกราคม 2566 นะคะ เช้ามืดค่ะวันนี้ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้กับเย็นจิตพรทีวี หรือว่าสาวดำพารวยนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มีเซนส์นะคะ ที่ท่านให้มา ตอนนี้เย็นจิตพรทีวีก็ได้ตัวเลขจากได้รับความเมตตาจากพ่อปู่578นะคะ ที่ท่านส่งมาให้นะคะ สาวดำก็จะได้มาเขียนนะคะ ที่ท่านส่งมาในไลน์นะคะ ขอบคุณน้ำใจไมตรีจิตอันงดงามของ FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวสาวดำขออนุญาตเขียนก่อนนะคะ ขออนุญาตเขียนก่อนกับซึ่งพ่อปู่578ท่านได้ส่งมาให้นะอยู่ในไลน์นะคะ ขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชมพ่อปู่ท่านก็ให้ประจำนะคะพ่อปู่578ขออนุญาตเขียนแป๊บนึงนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ ก็จะมีเลขของพ่อปู่578ของปู่45ค่ะ แล้วก็ของคุณยายนาง1,000,000%ค่ะ แล้วก็ของพระอาจารย์มีเส้นที่ท่านได้ส่งมาให้นะคะ เดี๋ยวเขียนไม่นานนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ ส่วนผลงานเพลงนั้นเย็นจิตพอทีวีก็จะลงช่องวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะสำหรับ FC ของสาวดำทุกคนค่ะ ของเย็นจิตพอทีวีทุกคนค่ะ จะได้มีกำลังใจสู้กับชีวิตอีกต่อไปนะคะก็พ่อปู่ให้มาปูนะคะปู5 7 8 ชุดบนนะคะบน วิ่ง0กับ7นะคะ บนวิ่ง0กับ7ค่ะของพ่อปู่578นะคะ ชุด3ตัวบนหางเดียวนะคะ ชุด3ตัวบนหางเดียวค่ะ0 3 7 3 7 0นะคะ หางเดียวเนาะแต่ว่าท่าน กลับเฉยๆนั่นค่ะทีนี้ก็มา2ตัวบน2ตัวบนค่ะ2ตัวบนให้มาที่70ค่ะ70 73 70 73นะคะ2ตัวบนค่ะ แล้วก็77นะคะ79 04ค่ะ2ตัวบนนะคะ2ตัวล่าง ก็จะมี92 82 2ตัวล่างให้วิ่ง8นะคะ2ตัวบนวิ่ง0กับ7ค่ะ นี่เป็นเลขของ ปู่578ค่ะท่านผู้ชม เขียนไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะปู่578ค่ะท่านผู้ชม ให้มาแล้วนะคะ ปู่578เนี่ยค่ะที่ท่านให้มานะคะ ทีนี้ก็ เป็นของ เป็นของ ปู่45นะคะ ปู่45วิ่งล่าง10ล้านนะคะ175นะคะ ฟันธงไปที่1เด่นที่1นะคะเลข2ตัวท่านให้มา1575ค่ะ วงกลมไว้ที่15นะคะเลขเอาเลขล่างค่ะขอโทษแต่เลขล่าง เลขล่าง10ล้านนะคะ วิ่งบน20ล้านเด่น07ท่านให้มา3ตัวนะคะก็จะมี2หาง507 517นะคะ นี่ของปู่45ค่ะ นะคะ เลขเด่นบนเด่นล่างเด่นทั้งบนทั้งล่างคือ7นะคะให้0517ฟันที่07ค่ะ ปู่45หรือพระอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะ เบอร์โทรท่านก็มีชัดเจนนะคะท่านผู้ชม ค่ะ อยากจะโทรไปหาท่านก็นี่เบอร์โทรนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยายจิตพอทีวีด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องของปู่45หรือว่าของอาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะก็พิมพ์เข้าไปที่ ปู่45หรือ อาจารย์ต้นเศรษฐีนะคะเป็นช่องของปู่นะคะ แล้วก็ ต่อไปค่ะก็จะเป็น เลข คุณยายนางล้าน%กับท่านโทรมาบอก ท่านบอกว่าโทรมาให้สาวดำเป็นงวดแรกเป็นครั้งแรกค่ะปล่อยที่ช่องสาวดำ ครั้งแรกอีกหลายๆช่องยังไม่เห็นไปหาท่านบอกอย่างนี้นะคะยังไม่เห็นไปหา ยังไม่เห็นไปหาคุณยายนางนะคะแต่สาวดำนี้อยู่ บ้านอยู่แค่อยู่ขอนแก่นท่านโทรมาให้นะคะอยู่ที่อำเภอแวงน้อยนะคะ นี่ค่ะเลขของคุณยายนางนะคะงวดนี้ฟันธงมาที่917 917ค่ะ สองตัวก็ยังงงนะคะว่าสองตัวเด่นบน26แต่ท่านให้17กับ07แต่ทีนี้ว่าท่านบอกว่าอีกสัก3วันเนี่ยนะคะ จะส่งมาให้อีกทีนี้ก็ หมดแล้วท่านบอกว่ายังเหลืออีกช็อตหนึ่ง นะคะยังเหลืออีกช็อตหนึ่งยังไม่หมดแค่นี้นะคะ แต่อันนี้ให้มาอันนี้มั่นใจก่อนแต่ทีนี้เด่นบน2กับ6เด่นล่าง8กับ7ก็จะมีแนวทางตามให้มาอีกประมาณ 2-3 วัน อาจารย์ ขอโทษจะอีก 2-3 วันคุณยายนาง ล้าน%ท่านบอกว่าจะมีส่งมาให้อีกนะคะ ก็ถึงว่าท่านถึงได้มีวิ่งบน2กับ6วิ่งล่าง8กับ7นะคะแต่ที่ท่านให้มานี่มี2มี7 มี2มี9นะคะ ท่านคงจะจับแบบยังไงไม่ทราบค่ะเพราะว่าสูตรแต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกันเนาะแล้วท่านให้มาตามนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมก็รอดูอีก 2-3 วันก็จะให้อีกนะคะ จำกันได้ไหม อันนี้เป็นเลขของ อ๋อเมื่อกี้จะไอเพลงนั้นค่ะเพลงนั้นขอกลับมาดังอีกครั้ง <laughs> กลับมาอีกหนแฟนเพลงทุกคน จำกันได้ไหม อีสานเหนือกลางและใต้เย็นจิตเคยได้เดินสายขายเสียง นะคะเป็นงานเพลงชุดใหม่แต่เพลงมันๆนะคะ มันมากๆเลยค่ะ <laughs> เพลงนี้นะคะ ว่าจะให้ FC ได้โอ้ยดูสิจะไปพูดผิดพูดถูก FC ไปบอก FC อะไรแล้ว ค่ะ แฟนเพลงบอกให้ ร้องก็อยากจะร้องให้ฟังค่ะแต่ว่ามันยังจำยังไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวให้เสร็จก่อนนะก็ดูในช่องก่อนนะคะ แล้วก็มีตัวเลขจากพระอาจารย์มีเซนส์นะคะที่ท่านเมตตาส่งมานะคะนี่คือเพลงใหม่นะคะ
กลับมาอีกคนและแฟนเพลง
ทุกคน
จำกันได้
ไหม
อีสาน
เหนือกลางและใต้เย็นจิตเคยได้เดินสายคลายเสียง
ได้ดีไม่เคยลืมตน
สู่ดินร้อนอยู่จางพ่อเพียงสังขารคนเราไม่เที่ยงขอฝากเสียงไว้เป็นตำนาน
ความดีนั้นหรือยังจิตยึดถือไปตามวิธี ความดังนั้นไม่คงที่ผ่านไปหลายปีกับไม่ขับขาน นักร้องจากแดนหมอลำไม่เคยลืมครูบาอาจารย์ ขอบคุณและแฟนเพลงทุกท่าน ที่ให้การต้อนรับเรื่อยมา รักและคิดถึง คิดถึงแฟนเพลงหญิงชายหวนกลับมาฝากบทเพลงไว้
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
เย็นจิตกราบอ้อนวอนไปขอกำลังใจเหมือนเคยผ่านมา หากเสียงนี้มีมนตราจะกลับมาเดินสายอีก กลับมาอีกคนและแฟนเพลงทุกคนอย่าเพิ่งห่างหาย10 นิ้วกราบอ้อนวอนไหว้แฟนเพลงหญิงชายอย่าได้นายนี้ถึงวัยจะร่วงโรยราแต่เสียงนั้นนาก็ยังพอมี สาวดำรำพันคนนี้ขอดังอีกที นะจ๊ะแฟนแฟน รักและคิดถึง คิดถึงแฟนเพลงหญิงชายหวนกลับมาฝากบทเพลงไว้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เจนจิตกราบอ้อนวอนไปขอกำลังใจเหมือนเคยผ่านมา หากเสียงนี้มีมนตราจะกลับมาเดินตามไปอีกที กลับมาอีกคนและแฟนเพลงทุกคนอย่าเพิ่งห่างหาย10 นิ้วกราบอ้อนวอนไหว้แฟนเพลงหญิงชายอย่าได้นายนี้ ถึงวัยจะร่วงโรยราแต่เสียงนั้นนาก็ยังพอมี สาวดำรำพันคนนี้ขอดังอีกทีนะจ๊ะแฟนแฟน สาวดำรำพันคนนี้ขอดังอีกที นะจ๊ะแฟนเพลง
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะนี่คือเพลงขอกลับมาดังอีกครั้งนะคะ เป็นงานเพลงใหม่ล่าสุดวันพรุ่งนี้ก็จะต้องได้เอาลงช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณมากๆที่เป็นแรงใจค่ะ อันนี้คือเพลงขอกลับมาดังอีกครั้งนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็น แนวทางจากพระอาจารย์มีเซนส์นะคะที่ท่านได้เมตตาให้มาค่ะ อันนี้สาวดำก็เขียนจากในไลน์ที่ท่านส่งมาให้นะคะ ที่เมื่อวานนี้ก็ได้ฟังเสียงท่านไปแล้วเนาะทีนี้ก็เป็นท่าน เขียนส่งในไลน์มาให้จ้ะ นะคะเดี๋ยวสาวดำหาก่อนว่าอยู่ตรงนี้ในไลน์ นะคะพระอาจารย์มีเซนส์นะคะที่ท่านส่งมาให้ ค่ะ นี่นะคะ นี่ท่านส่งมาให้นะคะ นี่ค่ะท่านบอกว่าบน 5บนวิ่ง5ล่างวิ่ง2นะคะ เนี่ยค่ะสาวดำก็เลยมาเขียนเพิ่มเป็น5บนวิ่ง5ล่างเด่นที่2นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้นะคะกับเย็นจิตพอทีวีค่ะขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนด้วยนะคะขอบคุณมากจ้าขอให้ท่านโชคดีนะคะ